สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อ
สบายดีพ่อพี่น้อง
มื้อนี้เราสิมาเปิด แกะกล่องของฝากจากเอื้อยฝั่งไทยเนาะ ซึ่งเอื้อยจากชลบุรี เอื้อยจากชลบุรีเนี่ยก็พ่อเนาะ พ่อบุญธรรมเพิ่นฝากมาให้มื้อนี้สองกล่องเด้อเนาะพี่น้องเนาะ สองกล่องไปเอามื้อเดียวกันเลย ก็มาเบิ่งกล่องที่เอื้อยเพิ่นฝากมาให้ก่อนเนาะ ซึ่งกล่องนี้เราแกะไปเรียบร้อยเนาะพี่น้อง เพราะว่าเราถ่ายคลิปไปแล้วเทื่อหนึ่ง เราแกะไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าคลิปมันลบ <laughs> คลิปมันลบพี่น้อง โอ้ ตาหน่าย มาเบิ่งคลิปเพราะว่าคลิปลบ ก็เลยถ่ายให้เบิ่งเนาะ ถ่ายใหม่ว่ามีอิหยังแหน่ ที่แรกเราถ่ายไว้ ถ่ายไปเพราะว่าคลิปลบ
รอบแรกก็
โอ้
ตื่นเต้นแฮงขนาดได้เนาะเห็น <laughs> รอบทำอิฐ
รอบทำอิฐตื่นเต้น รอบสองอาจสิบ่ตื่นเต้นปานใดเพราะว่าเห็นแล้วเนาะ ก็สิมีนี่พี่น้อง ผ้าขนหนูเนาะ เอื้อยเพิ่นฝากมาให้นี่กล่องผ้าขนหนู เมื่อกี้นี่ซุมนี้ อันนี้ถุงยางนี่ <laughs> เอาไปอันนี้หมดเลย แต่ก็มีขนมน้องน้ำขิงเนาะ ขนมหลายเลยขนม เพิ่นกินไปนำแหละ <laughs> กินไปนำแล้วน้องน้ำขิง
แม่
เพราะว่าแก่แล้วเนี่ย
ก็ ขอบใจขอบคุณเอื้อยหลายๆเด้อขอโทษขออภัยที่คลิปมันลบเนาะ
เออ
ที่เฮ็ดให้แบบว่าอันนี้อีกตอนเปิดที่แรกก็ดีมกดีใจหลายๆหั้นแหละเอื้อยเนาะ
กินเนาะ
ที่ได้ของฝากมีมกดีใจหลายๆ
ขนม
ขนมอันนี้แซ่บบ่จ๊ะ แซ่บเลยขนมอันนี้มันกรอบดี
ต้องแกะเบิ่ง แล้วก็มีเสื้อเนาะนี่น้องเสื้อ
<laughs>
นี่เอื้อยเพิ่นฝากมาให้ ตอนเห็นทำอิฐดีใจว่าซั่น ตอนนี้ก็ยังดีใจอยู่เนาะ ก็ขอบคุณเอื้อยเพิ่นหลายๆ ขอบคุณหลายๆนี่เสื้อ
พี่มา พักใบเด้อ
นี่ตอนเห็นนาฬิกาทำอิฐ
โอ้ยญาติกันอยู่ของไผว่าซั่น
หลุดออกมา ญาติกันกับแม่น้ำขิง เข้ามาเบิ่งรอบสองเลยครับ <laughs> นี่เป็นมุกเนาะพี่น้องเนาะ เอื้อยเพิ่นฝากมาให้ นาฬิกา บ่ฮู้ว่ายี่ห้อหยัง หยังวะ เขาอ่านนั่นเลย
No ภาษาอังกฤษ
อ่านบ่เป็น
<laughs> งามหลายเอื้อยเอ้ย ไอ้ดอนเพิ่นว่าเอาให้ข้อยเนาะ เห็นข้อยบ่มีใช้
ให้แม่น้ำคิง
ข้อยบ่มีพอเดือนเนาะ เพิ่นมีแล้วเพิ่นก็เลยเอาให้ข้อย
แล้วก็มีกางเก
ก็ขอบใจหลายๆเด
งนี้
อ ขอบ่คุณหลายๆ ดีมกดีใจเนาะ
กางเกงนี่
<chuckles>
42ไปซื้อมา
เออ งามอยู่เดะ
กางเกงบอลอนพี่น้อง
งามกางเกงแนวนี้ก็งามอยู่ดอก เพราะว่าผ้ามันดีเนาะ ผ้านุ่มผ้านุ่งเย็นดีเดะ
นี่
งามเบิดหั้นแหละเอื้อยเอ้ย
ใครรอบสองก็สิบ่ตื่นเต้นปานใดบ่คือรอบแรก
ตัวเก่าตัวใหม่ก็งามเบิดเนาะ รอบแรกพออยาก <chuckles>
โอ้
แต่ก็ดีใจเนาะ
เสียดายคลิปลบตอนรอบแรกแล้วแต่ว่าอันนี้เสื้อเนาะ
นี่ก็เสื้อเนาะ
มันสิมาคู่กันแต่ว่าเอาตัวนี้ก่อน อันนี้ก็กางเกงยีนเนาะนี่เอื้อยฝากให้ นี่
พอดีเจ้าอยู่เฮ้ยกางเกงยีน
พอดีเลย32เอาใส่ 32 ก็ได้28ก็ได้นะ
เพิ่นใส่ 32 แม่นบ่
30ก็ได้32ก็ได้ นี่กางเกงยีน
ทรงก็คือเอื้อยเพิ่นรู้นี่แหละเนาะเพิ่นว่า พอดีเด้อเพิ่นว่า <chuckles> มีหยังอีก
นี่มีกระเป๋านำนี่
มีกระเป๋า
เพิ่นว่า อันนั้น
พอได้พายเนาะ
ตัวใดใส่ได้ก็ใส่ตัวใด ใส่ได้ก็ใส่ตัวใดมักก็เอาตัวใดบ่มักก็ถิ้มโลดแล้วว่ะ บ่ถิ้มจักอันดอกเด้อเอื้อยเด้อ
บ่ถิ้มดอก ดีใจซ้ <laughs> ำเก่าสิใหม่ก็ดีใจเนาะ
นี่ก็กระเป๋าเนาะ
ที่ได้
2 อันกระเป๋า
ของฝาก
กระเป๋า2อัน นี่
อันนี้ก็กระเป๋า
นี่ก็กระเป๋าอีกนี่
น่าจะเป็นของแม่น้ำขิง
เอาไปจ้ะ
<chuckles> เก็บของได้หลายดีเดะ ได้เยอะ
นี่กางเกงนี่ กางเกงนี่ ตอนมาดอนไข่ทำอิฐดีใจเอา มักแห้งเนาะ
บ่มีกางเกงแนวนี้จักโตเดะ
นี่ไนกี้อย่างดีพี่น้อง
เธอบ่มีกางเกงแนวนี้ใส่เนาะ
ของแบรนด์นี่ไหนนี่ นี่ก็มันจะมาคู่กับเสือเนาะพี่น้อง นี่เสือไนกี้นี่ นี่
อืม แม่น
นี่นี่
แม่นเสื้อ กางเกงแนวนี้มันต้องใส่กับเสื้อแนวนี้มันจั่งงาม มีจักชุด
มีซองเนาะนี่ นี่กับกางเกง เกงไนกี้คือกันนี่ นี่แบบเดียว
เสื้อคู่กันพร้อม
เสื้อไนกี้คือกันนี่ ก็มีอีหยังอีก มีธง โอ้
นี่ก็เสื้อคือกันน่าจะเป็นเสื้อคู่เนาะ
เสื้อคู่อันนี้นะของหมอดอน อันนี้ของแม่น้ำคิง
ก็ขอบใจขอบคุณเอื้อยอีกเทื่อนึงเด้อ ขอบใจหลายๆดีใจหลายๆเด้อ ดีใจหลายๆเอื้อยเอ้ย เพียงแค่มันคลิปแรกมันลบไปเนาะจักมันเป็นนำหยัง
คลิปแรกมันลบ <laughs> ขอบคุณขอบใจเอื้อยหลายๆก็เบิดแต่เนาะก็มีส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย
แต่ก็อยากบอกให้ว่าเพิ่นดีใจหลายเนาะเพิ่นเห็น
ดีใจหลาย
เสื้อผ้าครั้งแรกเพราะว่าเพิ่นอันนี้
ก็ขออวยพรให้เอื้อยมีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปเด้อ
โดยอยู่ดีมีแรงเด้อ สิปีใหม่ปีเหมือนมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเบิดซุผู้ซุคนเนาะ
สบาย ไม่เคย
ทั้งผู้ฝากและผู้รับ <laughs> ฮะ
ใส่ไหม ใส่ขนม
อันนี้ของพ่อ
อันนี้ของพ่อนะ
ของพ่อนี่จะเป็น
บ่มีหยังหลายเนาะมีแต่ปลาแห้งมาฝากให้ ปลา แล้วก็ปลาหมึกแห้ง
กับปลาหมึก โอ้
ปลาหมึกแห้งของพ่อ
ของแซ่บเนาะ
นะครับ เงิน200 เพิ่นเอามาในซองเลยนี่
<laughs> เออ
แล้วก็กับอันนี้นะ
บัตรที่
บัตร
ATM ธนาคารไทยพาณิชย์
ATM ธนาคารไทยเนาะพอเพิ่นเปิดบัญชีให้บ่าวดอนเนาะที่ชื่อเพิ่นนั่นแหละแต่ว่าเพิ่นให้บ่าวดอนมาใช้แต่ว่าบ่มีเงินดอก <laughs> บ่มีเงินเก็บ แต่ว่ามีบัญชีแต่ว่าบ่าวดอนเชื่อมต่อเข้าแอป
บ่มีเงินเก็บ
SCB เนาะของในโทรศัพท์บ่าวดอนแต่ว่าบ่มี เพราะว่าเวลาพ่อเพิ่นฝากเงินมาให้เพิ่นก็สิฝากเข้าบัญชีนี้เลยเนาะ
แม่นสะดวกสบาย
ก็บ่มีหยังละก็มีส่ำนี้นะพี่น้องเอ้ย
อืม
ดีใจหลายๆเนาะ แต่ว่า ความตื่นเต้นมันน่ะหายไปนำคลิปแรกแหละเพราะว่าคลิปเปิดที่สองนี่มันแบบว่า มันบ่ตื่นเต้นปานใดเนาะเพราะว่าเราได้เห็นแล้วนะก็เว้าความจริงอะเนาะพี่น้องแต่ว่าก็ดีใจภูมิใจเนาะ
แต่ก็
ที่ได้ของฝาก ก็ขอบคุณพ่อหลายๆเนาะพ่อบุญธรรม ที่เพิ่น ฝากของมาให้แล้วก็เอื้อยหลายๆ <laughs> ขอให้อยู่ดีมีแรง ร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปบ่ดอนก็เว้าบ่เป็น เราลองใส่ ที่คลิปแรกเราลองใส่แล้วเราลองใส่เสื้อ นี่ฮะเราสิลองอีกบ่
อืมจะลองใส่เป็นสูทเบิ่ง
ฮะ ลองใส่เป็นชุดเนาะ
เออ
เอาชุดนี้เนาะ
เออ
เดี๋ยวบ่ดอนสิลองใส่
ถอดโต๊ะถอดเสื้อ จะบ่ได้ใส่บ็อกเซอร์ โอ้ย <laughs> งามได้กางเกงงามเนาะ ของข่อยบ่สีนี่หรือว่าจั่งใด <laughs> ญาบางอย่างนี่ก็ญาติกันได้ <laughs> เจ้าชุดหนึ่งข่อยชุดหนึ่งอยู่พี่น้องเอ้ย
สิได้แต่บ่เห็นคลิปแหละคลิปแรกนี่ตื่นเต้นเกิน
บ่เป็นหยังเนาะ จั่งใดก็ดีใจคือเก่าเนาะ จั่งใดเพิ่นก็รู้ว่าเราดีใจคือเก่าหั้นแหละที่ได้ของฝาก จนว่าคลิปที่สองบ่เห็นหัวบ่เห็นข่อย <laughs> ข่อยบ่เปิดเนาะ <laughs> คลิปที่สองว่าบ่เห็น
คลิปที่สองก็บ่ได้อีกยอมแล้ว
ก็สิเป็นแบบไลฟ์สดเอาซะบัดนี้ มันเป็นนำแมปนะเพิ่นมื้อนี้เพิ่นเมือเซเนาะพี่น้องเพิ่นไปเอาของนี่แหละว่าซั่นซะเพิ่นก็ได้
ซื้อแม่มาใหม่คิดว่าสิได้สองอัน
อันนั้นซื้อแมปมาใหม่เพื่ออยากให้มันจัดเก็บหลายๆเนาะแต่มันจักเป็นนำหยังเป็นนำแมปมันบ่ดีบ่เฮ้ยหรือมันเป็นนำหยัง
เอามาให้กางเกง เสื้อนำ
เป็นนำแมปมันบ่ดีบ่หรือว่าจั่งใด อยากได้แมปแบบดีๆเก็บความจำได้หลายเนาะ มันจั่งอันนี้ แมปเพิ่นถ่ายนี่คราวเดียวก็เต็มแล้ว
ของบ่ดี
แมปมันบ่ดีปานนั้นราคา300-400
300
300ราคา 300
32 กิก
32กิกก็ส่ำพอว่า
ถ้าซื้ออยู่ไทยหั้น8กิกยัง 400-500 อันนี้32
32กิก
300เออ
300เนี่ย
มันก็ถูกนะ
ก็ส่ำพอว่าเนาะ แต่ก็เก็บไว้พอได้ใช้หั้นใช้นี่
ว้า มาคักแท้วะ ถ่ายกระเป๋านำติ
คือหล่อแท้วะ รู้สึกว่า เป็นเด็กในเมืองมื้อหนึ่งเฮ้ย
เห็นบ่พี่น้อง งามหลาย ถูกใจหลาย จริงพ่อรออยู่บ่ บ่
ขอบใจขอบคุณแหน่ติลูก
ได้ขนมมาแค่ดายนี่นะ
เห็นบ่ขนมกินบักหลายๆหนึ่งนี่
ใจติ ขอบคุณแหน่ติ
ขอบคุณแม่ป้าแหน่ไว้ งามงามพี่น้องเอ้ย
คลิปนั้น15นาที
แม่นเนาะ คลิปนี้
คลิปนี้หากได้10นาที
แม่นเนาะ ของมันใบเนาะ ดอก
อันว่ามันเปิด มันต่างกันเนาะ
มันเปิดดอกสอง
เอาก็สิลองกินขนมนี่ซะโอ้ตัวนี้ โลโซ ขนมอันนี้นี่แซ่บ
นั่นนะ เออแม่นกรอบดีเนาะ
ให้ลองใส่ดิเสือเหลือง
กรอบแล้วก็หอม
บ่ใส่บ่
เสือเรื่องเสือเรื่อง
เสือคู่แล้ว
ข้อยยากถอดข้อยสิใส่จั่งซี้โลด นี่ก็อยู่ทุ่งนาเนาะ กับบรรยากาศ
บรรยากาศก็บ่แดดพี่น้อง
เย็นๆ ใส่มันก็พอดีแล้วแหละเสื้อตัวนี้
อืม
อะบื้อ นั่นๆๆแนมเขาละหั่นเนาะ
อืม คุณหมอ
งามงามงามมีแต่แนวงามมีแต่แนวดีใจ
ปลาหมึกที่จะไปทอดกัน
ดีมกดีใจที่ได้ของฝากจากเอื้อยน้องพ่อแม่ป้าลุงทางฝั่งไทยหลายๆยามใดก็ดีมกดีใจหลายๆเด้อ
ก็ขอบคุณ ขอบใจหลายๆเด้อที่ฝากของที่เอ็นดูครอบครัวเราเด้อ ขอบคุณหลาย
ขอบคุณที่ฮักแพงที่
ๆก็ขออวยพรให้ สุขภาพแข็งแรง แรกๆอันดับแรกก็ต้องสุขภาพแข็งแรงก่อนเนาะ ก็ขอให้มีความสุข และก็
ความเจริ
มีเงินมีคำร่ำรวยยิ่งๆไปเนาะ
ญ มาเสียคือเดียว
เดี๋ยว ปีใหม่สิ้นปีเราจั่งสิเฮ็ดคลิปอวยพร วันเกิด <laughs> อวยพร วันปีใหม่เนาะ ให้
ปีเอ๋ยปีใหม่
พ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะ อวยพร
ขออวยพรชัยให้ทุกท่านโชคดี
ให้ FC ทุกคน
จะแกะดอกบ่นี่
นี่ขนมบ่ได้แกะ
โอ้มันเป็นขนมอันนั้น เออๆรู้จัก
นมโลโซเด้
โอ้เออๆข้อยมักกินอยู่ได้ขนมมัน
ของคิงนี่
น้องคิงนี่เบิดหลายถุงเลยเนาะคลิปแรกนี่
บ่ถิ้มเด้อเอื้อยเด้อ บ่ได้ถิ้มจักอันหรอกเอื้อยเลาว่าตัวใดมักตัวใดบ่มักก็ถิ้มตัวใดมักจั่งเอา บ่ได้ถิ้มจักอัน
บ่ถิ้มจักอย่าง และแฮ่งดีเนาะ ผากมาไหลเก่าใหม่ก็ผากมาไหลเด้อ
แล้วก็
<laughs> บ่เป็นหยัง <laughs> ใส่ไปใส่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะออกมื้อหน้ามาให้ตัวเก่าก็ได้
พ่อเพิ่นก็ พ่อเพิ่นถามว่า กินปลาหมึกแห้งอยู่บ่กินเนาะ แนวมัก เดี๋ยว
หากบ่ค่อยได้ซื้อกินมันแพง
สิไปกินนะมื้อแลง ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิจบลงเพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ก็ฝากกดไลก์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราแหน่เด้อพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง
สบายดี
สบายดี